ครับตอนนี้เราอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่กับ พี่ใหญ่
อยู่กับหม่องไรเดอร์เก้าเก้าครับผม
ครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับตอนนี้เราก็
อืม
มาเที่ยวเกาหลีใต้กันเป็นครั้งที่สามแล้ว
อือหือ
ครับแล้วก็ อากาศค่อนข้างนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนิดนึง
ปีใหม่ครับปีใหม่
ปีใหม่ปีใหม่
นี่เราเดินที่กังหันลมที่เกาหลีใต้นะครับ
ครับเฮ้ยพี่หองถ้าเผื่อสมมติว่ามันเป็นที่เมืองไทยนี่ ไม่ได้จัดประมาณเวลาเท่าไหร่พี่
เอ่อถ้าเป็นเมืองไทยถ้าอยู่ประมาณสิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าแต่ที่นี่มัน
ครับ
มันครึ้มตลอดเลยนะครับตอนนี้เออมัน
ใช่ใช่ใช่
รถเกาหลีใต้ก็คล้ายๆกับรถบ้านเรา
อ่าบ้านเราบ้านเรา
ครับ
มีแดวงแดวูอยู่
ยังมีแดวูอยู่ ครับ ลืมถุงมือกันนะพี่หองนะ
อากาศเย็นมากเลยเนี่ย
ครับครับ
เดี๋ยวหิมะก็จะตกแล้วนะครับ
ครับผมแต่เดี๋ยวเราเดินอีกนิดนึงเราจะ อะไรนะกำลังกำนำอะไรนะพี่
ตัวไหนกำลังสไตล์
นี่ไงเนี่ยที่เรากำลังจะเดินเข้าไปเนี่ยพี่
อ๋อ
เป็น stadium อ่ะพี่
กำนันกำนันไหน
เนี่ยที่เรากำลังจะไปเนี่ยมันเป็น stadium เหรอพี่ว่า
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่ากังหันลม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ค่อยเจอกัน อี พี หน้าว่าเจอ เจอจุดคัดกรอง
อืมจุดคัดกรอง
ครับเจ้าหน้าที่เขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาดูแม่บ้านทำยำไข่เยี่ยวม้านะครับ ทอดเอ็นไก่ทอด มันมันคนละช่องนะครับตอนนี้แย่งลูกค้ากันครับคนละช่อง <laughs> คนละช่อง อันนี้ช่องไผ่อะไรซิ่งนะของผมช่องหมอกไรเดอร์เก้าเก้า
เราจบ อี พี นี้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย
ตอนดึกๆเราจะมี ข้าวจี่ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่ามันอะไรนะ มันญี่ปุ่นเหรอ มันญี่ปุ่นใช่ไหมจิ๋ว อ่าเราจะมีมันญี่ปุ่นด้วยนะครับ ดูบรรยากาศสุดยอดมากเลยครับ
แต่ไม่ได้ก็ได้ผิดผิดไม่ดีนะ
นี่ครับ โดมของเราครับ ฝนน้ำค้างไม่มีลงแน่นอนครับ
เนี่ยคุณพูดเหมือนเนวินเลยนะ
จานเด่นชูชูชูมือหน่อยชูมือหน่อย
จบแล้ว
วิวพระอาทิตย์กำลังตกพอดีครับ อันนี้เอ็นไก่ทอดนะครับ เจ๊กุ้งบอกว่า ทีมงานมหาดไทยก็มาได้นะครับ รออยู่
มีคนดูเกือบพันแล้ว
ที่ไหนอะ เกาหลีใต้ อืม
Keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I completely betrayed?
แล้วก็อีก เนี่ย เนี่ยสองซี่เนี่ย
สวัสดีครับ อยู่กับหม่องไรเดอร์เก้าเก้านะครับ วันนี้เรามาที่ไหนครับ จานเด่นจานไผ่ครับ เราอยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีครับ
ปีนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เขาแผงม้า จุดสกัดเขาสูง
อืม วันนี้มีใครมาบ้างครับ มีอาจารย์เด่นซามูไร
วันนี้ก็ มีแต่ครอบครัวเราเหมือนเดิม
เอ่อมีแต่ครอบครัวของไผ่ไรซิ่ง
ครอบครัวเราเหมือนเดิม
นะครับไผ่ไรซิ่งมาจากซอยมหาดไทยนะครับ ก็มาพร้อมเจ๊กุ้งนะครับ สถานีไข่เจียวนะครับ แล้วก็มีแอมนะครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับ แล้วก็มีเจ๊เจียว
สวัสดีค่ะ
อืม แล้วก็มีเจ๊น้อยนะครับ
เจน้อยเนี่ยเขาเป็นใครเจน้อยอ่ะ
แล้วก็ตัวผมเองหม่องไรเดอร์เก้าเก้านะครับ
ก็บอก เจ๊จิ๋วบางโพค่ะสาวบางโพนี่โก้จริง
สาวบางโพนะโก้จริง
ๆอ่ะ
วันนี้เราอยู่กับเมริเดียนนะครับ เพราะเราจะเชียร์บอลไทยเพื่อไปบอลโลกนะครับ กับซูซูกิครับนะครับ
ได้สอดรูเข้าได้ไหม
ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นต้มขาไก่หรืออะไรหมดเกลี้ยงครับ
ใส่แล้วเนี่ย
ไม่เหลือเลย
เอ็นสอดเข้ารูได้ไหมถ้าไม่ได้ก็เอาเชือกเอาเชือก
นะครับยำก็ไม่เหลือครับ
ไม่ได้
ร้อย
หมด
ต้องกระโดดเชือกได้
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเต็นท์ของ ไทยไลซิ่งนะครับ เต็นท์นะครับ กำลังต่อไฟอยู่ครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเต็นท์ของ เจ๊จิ๋วกับอาจารย์เด่นนะครับ อันนี้จะเป็นของของผมเอง แล้วก็เต็นท์ของแอม ก็มีตกแต่งไฟเล็กน้อยนะครับ
My life,
พี่ไผ่กดปุ่มอีกที
the price. It's hard
วันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ สองพันห้ ห้าร้อย
อะไรเงี้ยอ้วก
หกสิบห้า นะครับ เรามีไฟเทคด้วยนะครับ เมื่อสักครู่เรา
ว่าอันนี้เด่นยัง
อาจารย์ไผ่บอกว่ามีไฟเทคด้วย
น่าจะเพราะว่ามันเหลือขีดสุดท้าย
มีเพลงฟังนะครับ ขอเสียงเพลงร็อกเกอร์หน่อยครับ
ของพี่ไผ่ก็มีอีกอันไม่ใช่เหรอ
เป็นไงครับเจ๊อร่อย
อร่อยมาก
อิ่มยัง
ใกล้ละ
ใกล้แล้ว
หัวร้านครับ เย็นหัวครับเป็นต้องใส่หมวก
<laughs> วันนี้อากาศเย็นแน่นอนครับ ปีที่แล้วเนี่ยสุดๆไปเลยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ ป๋าเริ่มเมาแล้วเนี่ย ชงเบียร์ไม่ได้แล้ว อ่ะแล้วก็ต้องการเด็กเอ็นสองคนด่วนนะครับ
จิ๋วฝอยขัดหม้อเหนียวขว้างอ่ะ
อะไรจะมาพูดอะไรอีก ฝอยขัดหม้อทำไมเนี่ยเขากำลัง
หมอยขัดหม้อ
กำลังจะถามหาเด็กเอ็นสองคนเนี่ย จะเอามาชงเหล้าก็ถามหาฝอยขัดหม้อโอ้
ป๋าป๋าเมาแล้วไม่ใช่เหรอป๋า
เจอกัน อี พี หน้าครับอารมณ์เสีย